นี้ สวัสดีนะคะพบกับเราในช่องงามโชคบักหลา Family นะคะวันนี้ มาอยู่บ้านตะกลางนะคะ มาเจอหนุ่มน้อยนพรัตน์นะคะนี่ มาที่บ้าน ลุงลุนนะคะพา แม่แสนรักมา ผสมพันธุ์เนาะมา มีลูกน้อยนะแม่แสนอยากมีลูกน้อยอีก อืมนะ นพรัตน์หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยหน้ามนนะคะนู่นน้องแก้วตาอยู่ฝั่งโน้นนะคะน้องแก้วตาโอ้น้องแก้วตาเห็นเห็นคุณแม่แสนรักมาโอ้แม่ผู้ใดนี่ แม่ผู้ใดนี่ ดูนะคะ วันนี้ แม่แสนรักมา มาหาผู้บ่าวนะคะมาหาพ่อโดยเนาะ นู่นนะคะ คุณลุงกำลัง ทำ ผูกหลักให้เรียบร้อยนะคะ พ่อโดยเป็นพ่อพันธุ์สายหลักเลยนะคะลูกเยอะมากพ่อโดยแล้วลูกแต่ละเชือกออกมาก็น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้แม่แสนรักมาหาผู้บ่าวถึงบ้านเลย ก็รอติดตามดูนะคะว่าคุณแม่จะเป็นอย่างไรเนาะ ให้ขึ้นง่ายไหม
ยกรอแล้วนะคะยกรอผู้บ่าว ยกพร้อมแล้วนะคะผู้บ่าว
โอ้ยลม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  ไปแล้วนะคะไปแล้วคุณแม่สายโยกนะคะ <laughs> แม่แสนรักเป็นคุณแม่สายโยกอ่ะ
ต้องขอตัดไป
ให้เขาคุยกันก่อนนะคะ
นานๆทีนะคะได้เจอผู้บ่าว
โอ้โหดูคุณพ่อแบบพร้อมมาก
นานมากเลยนะคะที่จะได้เจอผู้บ่าวนะคะ
พร้อมมากเลยนะคะตอนนี้
ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่นะคะ
ตอนนี้เขาคุยกันแล้วนะคะ ผู้บ่าวผู้สาวทำความรู้จักกันนะคะ โอ้โห โอ้จุบกันแล้ว วันนี้บรรยากาศเป็นใจนะคะ อ่าไม่ใช่รัก ไม่ใช่รักหันออก อืม พอโดยของเราก็แวะกินหญ้าก่อนนะคะเพิ่มพลังก่อน เพิ่มแรงแป๊บ เติมพลังแป๊บนะคะ พอโดยเดินตามแม่เซนรักแล้วนะคะตอนนี้ ผู้สาวเจ้าอย่าไปใส่ เอาแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเกี้ยวสาวอยู่นะคะพอโดย พอโดยเกี้ยวสาวแล้วอืมสาวละอ่อนด้วยนะคะ ดูนะคะมีกองเชียร์ด้วยนะคะเนี่ย นี่ก็จะเป็นกองเชียร์นะคะเป็นกองเชียร์ให้กับแม่แสนรักของเรานะคะจะได้มีน้องตัวน้อยๆเหมือนพวกเขานะคะจะได้มี อ่า มีลูก อ่าทีแรกก็เล่นตัวนะคะแม่แสนรักของเราอ่าเอาเชิงซะหน่อยเอาเชิงซะหน่อย เล่นตัว เดี๋ยวเขาจะว่าเราใจง่ายนะคะ <laughs> เราต้องเล่นตัวเอาเชิงหน่อยนะคะเดี๋ยวเขาจะว่าเราใจง่ายนะคะ อ่าพอโดยเขาเคลียร์แล้วนะคะตอนนี้ เอ้ยเอ้ยสะดิดสะดิ้งนะคะสะดิดสะดิ้ง โอ้ ล้วงก่อนล้วงก่อน โอนกันหน่อยนะคะตอนนี้คุณพ่อก็โอน แม่แสนรักนะคะพ่อดอยโอนแม่แสนรักแล้ว นี่นะคะตอนนี้ก็ ขึ้นแล้วนะคะขึ้นแล้ว โอ้ย เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ จัดไปนิ่งๆนะสาวน้อยโอ้โห ยอดเยี่ยม เป็นอะไรที่ โอ้โหโอ้โหแม่เสรักของเรานะคะตอนแรกก็เล่นตัวนะคะ โอ้ ฮ่า เออ ถึงกับถอนหายใจเลยนะคะ ทั้งคู่ อ้าว ดู ทำอะไรแสนรักทำอะไร คุณตาเอาหญ้ามาให้นะคะ โอ้ส่งเสียงด้วย เอาติดเขาแล้วทีนี้เอา ติดผู้เบาแล้วบัดนี้ เมื่อกี้ทำเป็นเชิงนะคะทำเชิง โอ้ ทำเป็นเล่นตัวเอาเชิง ก็จัดไปเสร็จเรียบร้อยหนึ่งดอกนะคะ ติดผู้บ่าวเลยบัดนี้ เอาว่า ดูนะคะหันดากให้เลยบัดทีนี้เอา ติดผู้บ่าวเลยบัดนี้ ได้ดอกนึงไป โอ้โหเดินบนเลยนะคะทีนี้ <laughs> คุณพ่อเล่นตัวทีนึงเอา เอาขาสะกิดงวงออกเลยนะคะแม่เสนรักใช้งวงสะกิด พ่อดอยนะคะ นี่คุณพ่อบอกว่า ขอพักเบรกนะคะขอพักเบรกก่อน อืมฟุตฟิตฟุตฟิตเลยนะคะตอนนี้ เอา เอา ทำอะไรคะเอาโยกโยกโยกเอา แม่เสนรักของเราทำอะไรเนี่ย พ่อดอยบอกเธอทำท่าอะไรของเธอเนี่ย ตอนนี้เราก็พามาตามติดชีวิตของ ช้างนะคะของแม่แสนรักนะคะวันนี้เข้ามาผสมพันธุ์กับพ่อดอยนะคะ ก็ เสร็จภารกิจไปแล้วหนึ่งดอกนะคะง่ายๆชิวๆนะคะ อ่าเป็นพ่อพันธุ์สายหลักเลยนะคะพ่อดอยลูกเยอะแยะมากมายนะลูกออกมาแต่ละตัวก็น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นคุณพ่อนิสัยดีนะคะนิสัยดีใจเย็นอ้อ แม่แสนรักของเราออกเสียงเจี้ยวเจ้าเลยนะคะตอนนี้ สดิดสดิ้งใหญ่เลยนะคะโอนผู้บ่าวใหญ่เลย เพราะว่าผู้บ่าวไม่สนใจเธอแล้ว ฉันได้เธอแล้วไงฉันเลยไม่สนใจเธอนะคะดูตอนนี้ อ๋อแม่แสนรักของเราจะอ้อนพ่อดอยยังไงนะคะดูนะคะ เอาความสวยความน่ารักของเธออ้อนพ่อดอยเลย ดูนะคะ อ๋อดูว่าแม่เอาแม่ แม่จะอ้อนยังไงแม่ นิ่งนะคะนิ่งพ่อดอยก็ไม่สนใจนะกินหญ้าอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าฉัน ฉันฟาดเธอแล้วฟาดเรียบ เห็นเงียบๆก็ฟาดเรียบนะคะดูนะคะดูนะคะโอ้โอ้ แม่แสนรักของเราทำอะไรเนี่ย ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจของพ่อดอยแล้วนะคะ อ่าหันมาแล้วพ่อดอยหันมาแล้ว อ่าหันมาแล้วกินหญ้ามีแรงนะคะตอนนี้ กินหญ้ามีแรงนะ อ้อนสาวอ้อนสาวนี่ยังไงฉันก็รักเธอนะ รักกันแล้วรักกันแล้ว มาแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจของพ่อดอยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะขออนุญาต ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะ ในช่องงามโชคบักหลา Family นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับชาวช้างของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ